Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับแม่อุ๊วันนี้แม่อุ๊ซื้ออะไรให้ลูกครับเนี่ย
ซื้อกระเป๋า
กระเป๋าอะไรโอ้โห มีทั้ง LOL แล้วก็ Frozen นะครับผมก็เดี๋ยวไปแกะดูนะว่า จะข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับก็แม่อุ๊ทำไมใจดีจังเลยอ่ะ จะปีใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
จะปีใหม่แล้วก็เลยซื้อให้ลูกนะเดี๋ยวเราไปแกะดูนะครับ แล้วซื้อไม่เหมือนกันนี้เขาจะแย่งกันไหม
เนี่ยยังคิดอยู่ในใจอยู่
เดี๋ยวลองไปดูว่าเขาจะแย่งแล้วทะเลาะกันหรือเปล่านะครับนี่แม่อุ๊ใจดีมากเลยเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับแม่อุ๊ซื้อมาให้เด็กๆแล้วเด็กๆเขายังไม่รู้นะครับดูนะครับว่าเขาจะแย่งกันหรือเปล่า ทำอะไรกันนะเด็กๆแม่อุ๊ซื้ออะไรมาน่ะแม่อุ๊ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอาไหน เอาไหน ตกลงกันได้หรือเปล่า ออมเล็ตลังเลครับออมเล็ตลังเล <laughs> ลองมาแกะดูซิลองแกะดูซิอ่ะ โอ้ยแกะได้ไหมโอ้ แกะให้น้องด้วย ขอบคุณแม่อูยังไม่มีใครขอบคุณแม่อูเลยเนี่ย ขอบคุณค่ะอ้าว เอาแกะดูซิแกะดูซิข้างในมันมีอะไรบ้างเท่าไหร่นะแม่อู149 บาทโอ้มีที่ล็อกด้วยมีที่ล็อกด้วย ออมเล็ตเปิดเป็นไหม ค่อยๆค่อยๆลูกยังไม่ปลดล็อกเลยปลดล็อกก่อน ปลดล็อก อ้าวดูซิว่าจะได้อะไรข้างในนะครับ อ้าวเปิดไม่ได้ อ้าวเขามีเทปกาวต้องแกะเทปกาวก่อน อ้าวโอ้โห แม่โอ้พลาดแล้ว <laughs> ไม่มีของเล่นเลย มีแต่ขนมลองดูขนมอะไร
ขนมแล้ว
ออมเล็ตแต่กระเป๋าแต่มันเป็นกระเป๋าสวยมากเลยนะเอาไว้ใส่ของเล่นได้ใช่ไหม น้องเฌอเบ็ทอันนี้เอาไว้ใส่ของเล่นนะ เพราะเอ็มก็คิดว่าจะมีแบบพวกตุ๊กตาข้างในบ้างนะอันนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วลองดูขนมข้างในได้รสอะไร อ๋อเป็นคุกกี้เหมือนกันเลยนะ อร่อยไหมลองกินสิ รูปอะไรรูปอะไร รูป LOL ของน้องรูปอะไร ของแนวลองน้อง ของน้องเป็นรูปอะไรเนี่ยโอ้รูปเกี่ยวกับเอลซ่าใช่ไหมใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วของน้องเป็นคุกกี้รูปเอลซ่านะสรุปว่าข้างในไม่มีของเล่นเลย <laughs> แอบผิดหวังนิดนึงนะแต่ขนมอร่อยไหม
ข้างในไม่มีอะไรเลย
ขนมอร่อยไหมฮะ กินขนมด้วยกันกินขนมแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินให้น้องกิน ให้น้องกิน LOL หน่อย แบ่งกันกินนะอันนี้เอาไว้ใส่ของเล่นนะลูกนะ เด็กๆแอบผิดหวังนิดนึงนะครับที่มันไม่มีของเล่นอยู่ข้างใน แม่โอ คุกกี้แม่โอนี่ถุงหนึ่ง40 บาทเลยนะ
โอ้ยชอบพี่
กินให้อร่อยนะคะ ก็สรุปแล้วนะครับ กล่องนี้ก็เกลือนะครับ เกลือมากเลยครับ เอาไว้ใส่ของเล่นนะ รู้ไหม เอาไว้เก็บของเล่นนะคะ รู้ไหมคะ เอาของเล่นไว้ใส่นะ จะได้ไม่รกนะครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มไปละก็มาถ่ายคลิปสั้นๆสนุกๆให้เด็กๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ้ยได้อมยิ้มอีกด้วย เอาใส่ไว้ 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 กินอมยิ้มให้อร่อยนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายก่อนไม่กินต้องกินข้าวก่อนลูก